เพิ่งจะรู้ว่าในประเทศไทยก็มีปราสาทเหมือนกัน และเป็นปราสาทที่เข้าไปทานข้าวได้แถมวิวสวยมาก
และ
เห็นวิวเขาชีจันทร์แบบนี้เลยจ้ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าคือที่สุดต้องมาลองให้ได้นะ
คาโบนาร่าที่อร่อยที่สุดในชีวิต
ที่นี่คือ Castello di Bellagio นะคะ อยู่ในพัทยานี่เอง ใกล้เขาชีจันทร์นั่นแหละ จะบอกว่าของจริงสวยกว่าที่อายถ่ายมากๆ ปราสาทมันใหญ่จนแบบต้องนั่งรถกอล์ฟเข้าไปกินข้าวจะมีค่าเข้า
เขา
สองร้อย นะคะ แต่ สองร้อย เนี้ยเราเอาไปเป็นส่วนลดในคาเฟ่กับร้านอาหารได้ ถ้ามาดินเนอร์อายแนะนำมา
ได้
สี่ถึงห้าโมงเย็นจะกำลังดี เพราะตอนเย็นจะได้เห็นวิวช่วงนี้เข้าคริสต์มาสนี่จ้ะเขาปล่อยหิมะตอนเย็นด้วยน่ารักมาก
แถม
สวยทุกมุมมุมไหนก็ถ่ายรูปได้และอาหารอร่อยมากแปะค่าเสียหาย ก็ราคาอาหารอิตาเลียนนั่นแหละเอาจริงถ้าไม่สั่งสเต็กเนื้อ
เอา
สองพัน ก็เอาอยู่นะทุกคนแต่ใดๆ
แต่
ถ้าสั่งได้ก็สั่งเถอะสเต็กเนื้ออร่อยมากสั่ง
ไอ
ribeye มากินกับมันบดคือแบบเนื้อหอมมาก นุ่มกำลังดีคนเคยอร่อยจนเครียด
ทุก
แต่พอกินคาโบนาร่าเท่านั้นแหละ
ปะ
<laughs> เครียดกว่าเดิมจะหารสชาตินี้ได้จากไหนอีก
ฉัน
ต้องมาพัทยาเท่านั้นเหรอนัวมาก
มัน
ฉันไม่เคยกินที่มันนัวชีสขนาดนี้เส้นสดก็ทำดีตัดคลิปก็ทรมานเหมือนกันนะเนี่ยที่ร้านเขามีพาสต้าที่น่าสนใจอีกเยอะมาก
เนี้ย จริงๆ
เส้นแปลกๆก็มีแต่ไอลืมถ่ายเมนูมาขอโทษนะทุกคนพิซซ่าหน้าตู้มาก
และ
เพิ่งเคยเจอร้านที่ให้แซลมอนรมควันเยอะขนาดนี้กุ้งกับหมึกอัดแน่นอยู่ในนะแค่น้องจมอยู่ในชีสขณะที่เรา
มี ใน
enjoy อยู่นั้น บรรยากาศก็เริ่มเย็นลงไฟรอบตัวยิ่งสวยสวยได้เครื่องดื่มดีๆสักแก้วนะ
ถ้า ใช่
ใช่ค่ะแฟนดิฉันสั่งน้ำแปะก๊วยปั่นนม จะบ้าแต่อร่อยเฉยเลย
แต่
อร่อยมากด้วยอันนี้พีของหวานนี่ไม่พ้นความอลังการอยู่แล้ว
ส่วน
แฟนอายเขาไม่ถึงเท่าไหร่แต่อายชอบสุดๆเสียดายอ่ะอายมาช้าไปนิดนึงไม่ได้ลองลงไปคาเฟ่เขาเลยใครกำลังมองหาร้านอาหารบรรยากาศดีๆสไตล์อิตาลีและมีดนตรีสดเพราะๆต้องมานะคะ
เสร็จ ใคร
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ลุย
ลุยเลย